คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวัน
โอ้ย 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 นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
รู้ว่าอัดอั้นที่เมียนอนโคม่าอยู่แต่ใจเย็นๆสิคะไหนว่าวันนี้เราจะมาสนุกกันไง
จะมีอะไรสนุกกว่าที่เราจะทำกันอีกล่ะฮะ
แหมคุณนุเนี่ย ของดีๆอ่ะมีอีกเยอะเลย คุณพิษณุคะ ของดียังมีอีกเยอะ เราไปสนุกกันต่อเถอะค่ะ
ว่าสิ เล่นซะเอวเคล็ดนะเราเนี่ย ฮะ นี่ เด็ดๆแบบนี้ คราวหน้าไม่ต้องเป็นขาจรแล้วนะ นะ แต่พี่ขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ไว้คราวหน้าเราไปพัทยากัน คอนโดเมียพี่อยู่ที่นั่นเดี๋ยวจัดให้หนักเลย พี่กลับก่อนนะจ๊ะน้อง น้อง น้อง นี่ น้อง นี่พี่สาวนะเราเนี่ย เฮ้ย น้อง น้อง เฮ้ย น้อง เฮ้ย โอ้ยกู เฮ้ยเฮ้ยมึงไปขายเรื่องเขามาได้ไง
ตายแล้วครับพี่ นี่มึงฆ่าเด็กนายกู
กูไม่ได้ทำ
งานนี้มึงไม่รอดแน่
กูไม่ได้ทำแล้วนายมึงเป็นใครวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ากูไม่ได้ทำเฮ้ยปล่อยกูด้วย ปล่อยกูเถอะ
เห็นลูกน้องฉันว่าเธอเล่นละครเก่ง คงไม่ต้องให้บอกนะ ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป
หนูจะไม่กลับมาหากินที่นี่อีกเด็ดขาดค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยจับกูทำไมเนี่ยปล่อยเฮ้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 ยปล่อยด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปล่อย
พิษณุ
แกเป็นนายพวกมันใช่ไหมฉันไม่ได้ทำอะไรเด็กแกเลยนะเว้ยเด็กแกมันอัพยาแล้วก็ช็อกตายไปเองฉันไม่ได้ทำอะไร นายมนูน
แต่หลักฐานที่แกมั่วยากับเด็กฉัน มันทำให้แกติดคุกหัวโตได้เลยนะเว้ย
แล้วแกมีคลิปนี้ได้ยังไงอะ
<laughs> ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีคลิปได้ยังไง แต่มันอยู่ที่ว่าถ้าคนไปเจอศพเด็กฉัน แล้วคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แกเองก็รู้เนี่ย ว่าตำรวจจะทำอย่างไรต่อ
นี่มันแบล็กเมล์กันนี่หว่า จะทำแบบนี้ทำไมอะต้องการอะไรจากฉัน
ใช่ครับ รถที่คุณลลินใช้อยู่เป็นรถของบริษัท
ก็ว่าอยู่ เคยเห็นคุณพ่อใช้
ท่านประธานเปลี่ยนไปใช้รถอีกคันนะครับรถคันนี้เลยยกให้เป็นรถประจำตำแหน่งของคุณลิน
แล้ว รถของออฟฟิศเราเนี่ย มี GPS ทุกคันใช่ไหม
ใช่ครับ ยกเว้นรถคุณลินนะครับเพราะว่าเป็นรถผู้บริหาร
ไม่เป็นไร ไปเอากุญแจรถของพามาให้ฉันได้ละ
ครับ ขอโทษนะครับคุณพิษณุพอดีรถของคุณพาเอาไปเช็คระยะกุญแจน่าอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมไปเอาให้นะครับ
ไม่เป็นไรฉันไม่รีบไปเถอะ แกจะให้ฉันหาตัวพี่ลิน
ใช่ งานง่ายๆฉันรู้ว่าแกทำได้
แล้วแกจะเอาตัวพี่ลินไปทำอะไรอ่ะ
<laughs>
แกอยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุของพ่อตาฉัน
สมกับเป็นลูกเขยที่ไม่เอาไหนที่สุดของไอ้วรงค์เลย ตอนแรกกะว่าจะแลกเปลี่ยนไม่ส่งแกให้ตำรวจ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วว่ะ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรอ่ะเฮ้ยอย่านะเว้ยเฮ้ย อย่ายอมแล้วยอมแล้วฉันยอมทุกอย่างเลยอย่า
ยังไงแกก็ไม่มีทางเลือก แกต้องทำงานรับใช้ฉัน ความอยากรู้อยากเห็นอยากอวดดีของแกเนี่ยฉันต้องทำให้มั่นใจ ว่าจะไม่มีคำถามโง่ๆอะไรแบบนี้มากวนใจฉันอีก
ได้ นี่จะเป็นปากสนิทเลยจะไม่พูดอะไรอีก ยอมพอ
ตาดูคนในครอบครัวของไอ้วรงค์ทุกคนอย่างแกเนี่ยถ้าไม่มีบทเรียนให้จำ ก็ยังกระล่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
สารเลวเว้ย อย่าให้ถึงทีกูบ้างแล้วกัน พี่ลินเอารถบริษัทไปใช้มันต้องมีข้อมูลบ้างดิวะ ไม่อย่างนั้นกูซวยแน่
หอมจังเลยอะพี่หลิว ซื้อทั่วซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยไม่เห็นมีเลยอะพี่หลิวเหมามาหมดแล้วปะเนี่ย งั้นถุงเนี้ย ซื้อต่อนะ
นี่ เสียใจจ้ะ ไปทำงานเลย
งกนะเนี่ย
อุ้ย คุณนัท มีอะไรให้หลิวรับใช้คะ
หลิว ตอนนี้ฉันมีธุระด่วนสำคัญมากต้องออกไปข้างนอก แต่ฉันไม่อยากให้ใครรู้เลยว่าฉันไปไหน ยกเว้นคนที่ฉันไว้ใจ หลิวจัดการให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ วันนี้ทั้งวันคุณนัทจะอยู่แต่ห้องทำงาน
จริงเหรอครอบครัวคุณปกป้องเป็นเจ้าของฟาร์มหอยมุก
ใช่ครับและไม่ใช่ฟาร์มธรรมดาเบเบเลยนะครับแต่เป็นฟาร์มระดับโลกเลยครับนะ
ใช่ค่ะพอเราดูชื่อฟาร์มเราก็รีบไป search ในเน็ตเลยค่ะ
แล้วพอเจอผลงานแต่ละอย่างผมนี่หงายหลังตึงเลยครับ
ไข่มุกของฟาร์มของครอบครัวคุณปกป้องถูกคัดเลือกให้เป็นไข่มุกที่ประดับมงกุฎนางงามจักรวาลรอบโลกหลายเวทีเลยค่ะ
แล้วอย่างเวทีเดินแบบแทบทุกคอลเลกชันที่ปารีสหรือว่าร้าน jewelry high-end ที่ยุโรปอ่ะก็เป็นลูกค้าฟาร์มไข่มุกของคุณปกป้องหมดเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ มีอะไรอีกไหมก่อน
มี
พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วแค่นี้นะก็รู้แล้วว่าคุณปกป้องเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ทำไมลินไม่โทรหานะ
ลินมันกลัวว่าจะมีคนของนายมนูน่ะตามณนัทอยู่ค่ะก็เลยโทรหาพวกเราให้ไปช่วยณนัทแต่เมื่อคืน
แต่ว่าตอนนี้พวกเราพาลินไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วครับนะ
อ๋อ โอเค ใครจะคิดเนาะ ว่าคนที่เอามาช่วยแต่งงานกันหลอกๆแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจะกลายเป็นคนที่มีเบื้องหลังไม่ธรรมดา
นี่นานัทรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
รู้จ้ะ ถึงไม่แปลกใจไงว่าทำไมคุณปกป้องถึงรับมือได้กับทุกเรื่องแล้วก็แก้ไขปัญหารอบตัวลินได้ทุกสถานการณ์
ไม่ได้แก้ไขแค่ปัญหารอบตัวลินนะคะแต่ทำให้ลิน ตกหลุมรักอยู่เต็มหัวใจเลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ แต่ว่าเรื่องต่อไปเนี้ย ไม่เมาไม่ได้ครับนะ มุกเมโลราคา20 ล้านของนายปกป้องครับ
มุกเมโล ต่อไป เราจะไปรดน้ำกันค่ะ
เดี๋ยวครับ ผมมีอะไรอยากให้คุณลินนะครับ นี่เป็นของที่มีความหมายกับผมนะครับ ไม่มีราคาสูงอะไร แต่ว่า มันมีคุณค่าทางใจสำหรับผม ผมขอมอบให้คุณนะ เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ คุณลิน
คุณปกป้องเอามุกหายากราคา20 ล้านให้ลิน
ใช่ค่ะ ตอนแรกลินก็คิดว่าเป็นมุกเทียมราคาถูกๆเพราะคิดว่าคุณปกป้องเนี่ยเป็นแค่พนักงานขายหอย
แต่ใจลินก็รักเขาไปแล้วแหละ ต่อให้เป็นมุกเทียมอ่ะแต่มันก็มีความหมายกับลินมาก
ใช่ค่ะลินเขาเลยเอามุกเนี่ยมาฝากให้กรเอาไปให้เพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับทำเป็นสร้อยคอมุกค่ะ
พอเพื่อนผมเห็นครั้งแรกอ่ะมันก็แปลกใจบอกว่ามุกเนี้ยไม่ใช่มุกเทียม
พอลินมาเล่าเรื่องครอบครัวคุณปกป้องให้ฟังพวกเราก็เลยรู้ว่ามุกนั้นอ่ะเป็นมุกเมโลหายากสุดๆราคาตอนนี้น่าจะแบบ20 ล้านเลยอะค่ะ
ไม่ใช่แค่ยายลินหรอกที่รักคุณปกป้องอ่ะ คุณปกป้องก็รักลินเหมือนกัน ไม่งั้นจะไม่เอาของแพงหายากขนาดนี้มาให้โดยที่ไม่บอกความจริงหรอก
นั่นสิคะ ทดสอบใจกันสุดๆเลยอะ
อืม
ถ้ายายลินไม่รักไม่สนใจคุณปกป้องนะป่านนี้ก็เอามุกราคา20 ล้านไปทิ้งแล้ว
วิเสียดายแย่เลย้
โอ
ว้าว
นี่
เอ้ย โอ้
ขอโทษครับคุณยุทธ
เดินระวังหน่อยสิ แล้วนี่จะรีบไปไหน
ไปเอากุญแจรถครับ คุณพิษณุรอเอากุญแจรถประจำตำแหน่งคุณพราวอยู่ครับ
เอ้า ก็คุณพิษณุเขาก็มีรถใช้ของเขา แล้วจะไปถามหารถคุณพราวทำไม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ คุณพิษณุยังถามหารถประจำตำแหน่งของคุณลินแล้วก็ขอใช้รถประจำตำแหน่งคุณพราวด้วยครับ
ถามหารถคุณลินด้วยเหรอ
ครับ
หาคุณละลิน หรือถามข้อมูลคุณปกป้อง ฝากคุณยุทธช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วตอนนี้คุณพิษณุอยู่ไหน
อยู่ที่โต๊ะทำงานผมครับ
ไปเลย
เจอแล้ว
นาว่านะ ตอนนี้เราต้องมาวางแผนกันหาที่ปลอดภัยที่อื่นให้ยายลิน
จริงครับ
ว่าไงหลิว ฮะ คุณยุทธมีเรื่องด่วนจะคุยกับฉันเดี๋ยวนี้เหรอ โอเคได้ สวัสดีค่ะคุณยุทธมีเรื่องอะไรด่วนคะ จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับนะ
ในที่สุดหางก็โผล่ ไอ้หนอนบ่อนไส้ที่ร่วมมือกับไอ้มนูน่ะมันเผยตัวแล้ว
พิษณุเนี่ยนะ
เป็นไปตามที่ลินขุดหลุมล่อไว้จริงๆค่ะคุณพ่อคิดไว้แล้วมันต้องพยายามตามหาตัวลินอยู่ตอนที่รถเสียลินก็เลยให้อู่เนี่ยมาเอารถไปเพื่อที่ข้อมูลจะได้ไปโผล่ที่บริษัทแล้วคุณยุทธเนี่ยเขาก็ไปเจอหลักฐานค่ะว่าไอ้พิษณุเนี่ยแหละมันพยายามแกะรอยตามหาลินถึงขั้นโทรไปถามหาเรื่องลินที่อู่
ไอ้นุเนี่ยนอนผ่อนไส้ เป็นไปได้เหรอเนี่ย
ทุกคนคะ ตอนนี้มีคนมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านค่ะ
ผมจำหน้าพวกมันได้ครับ มันเป็นพวกพยายามจะฆ่านานัทนะครับ
พ่อไอ้มนู
ลิน อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะแกต้องรีบหนีไปตอนนี้เลย
เฮ้ยข้างบน เฮ้ย ตามไปไว้ ตาย โอ้ย
นี่แสดงว่านางละลินมันรู้ตัวก่อนที่พวกแกจะไปถึงเหรอ นางนี่มันแสบเอาเรื่องเหมือนกัน มันดักทางฉันได้และตอนนี้มันก็รู้ว่าฉันส่งพิษณุไปตามสืบเรื่องของมัน รีบจัดการมันซะ คิดจะเล่นงานฉัน เก่งให้จริงเถอะนางละลิน
นี่
คุณลิน คุณลินคะ คุณวรงค์
คุณนัท
คุณวรงค์ คุณลิน มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ โอ๊ยเป็นยังไงกันบ้างคะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ฟังกับกรเป็นยังไงบ้างคะ
อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ สันดานอย่างไอ้มนูนเนี่ยมันไม่มีวันหยุดตามล่าเราแน่
ลินถึงให้นันมารอรับคุณพ่อไงคะ ลินจะได้มั่นใจคุณพ่อปลอดภัย ลินจะไปเอาตัวพิษณุมาเองค่ะ
พ่อไม่เห็นด้วยกับลินเลยนะ มันอันตราย
คุณพ่อคะ ถ้าเราไม่ได้ตัวพิษณุอ่ะตำรวจเขาจะเล่นงานไอ้มนูนไม่ได้เลยนะคะคุณพ่อ
แต่
เฮ้ยเริ่มจอดอยู่นี่เว้ย
พวกมันมาแล้วค่ะคุณพ่อคุณพ่อไว้ใจลินไม่ต้องห่วงลินนะคะคุณพ่อลินอยากให้เรื่องนี้มันจบลงสักทีค่ะถ้าลินทำได้เขาจะได้
อดีตลูกเขยดีๆของพ่อจะได้กลับมาโดยที่ลูกไม่รู้สึกผิดใช่ไหม
ค่ะ
คุณวรงค์คะเราต้องไปกันแล้วนะคะ
ฝากคุณพ่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ระวังตัวดีๆครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณลินทางนี้ค่ะ ตามนั้นมาค่ะ
แต่
ทางนี้ค่ะ
รถมันอยู่นี่ตัวมันอยู่แถวนี้เหรอวะ ดูให้ดี
คุณนัทเดี๋ยว ถึงแม้ว่าลินเนี่ยจะทำเพื่อครอบครัวจริงแต่ผมยังไม่ยอมให้ลูกไปเสี่ยงคนเดียว
คุณวรงค์ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ นัทไม่ปล่อยให้คุณลินเสี่ยงอันตรายคนเดียวแน่นอนค่ะ นัทมีแผน
ไปอยู่นู่นด้วยไปเร็ว ไป ปั่นหัวนั่งตัวแสบ
คุณปกป้อง
คุณลิน นึกว่าจะมาไม่ทันแล้ว เฮ้ย ไงบ้างคุณ เฮ้ย ไป เฮ้ย คุณ ผมมาปกป้องคุณแต่เมื่อกี้คุณกลับปกป้องผม ก็แสดงว่าเรานี่คงจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะเนี่ย
คุณปกป้อง
คุณไม่ต้องพูดอะไรนะเลิกสักทีไอ้นิสัยปากไม่ตรงกับใจเนี่ย ต่อจากนี้ไปผมจะใช้ใจคุยกับคุณอย่างเดียว ถือ เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เฮ้ย คุณปกป้อง
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมา
ว่ายังไงนะ มีคนไปช่วยนางละลินเหรอ มันเป็นใคร
ไอ้ปกป้องครับนาย
ปกป้อง นี่มันยังไม่ตายอีกเหรอ งั้นแสดงว่าไอ้วรงก็ยังไม่ตายเหมือนกันนะสิ
แล้วนายจะให้ผมทำไงต่อครับ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ครับนาย
Hello, Peter. How's everything?
Hey, Mr. Tun and Mrs. Ned.
Nice to meet you.
I'm fine. How are you?
I'm alright. I mean, we both alright. <laughs> Really thank you for coming today.
Okay.
ใครโทรมาเหรอคะ
งานด่วนจากกรุงเทพนะคะ Excuse me for a sec. I have to take this call. I'll be right back.
Okay.
คุยงานไปก่อนได้เลยนะ และถ้าเซ็นสัญญาได้ก็ จัดการรีบเซ็นไปก่อนเลย
ค่ะ Text.
ไอ้ปกป้อง มันก็ครอบครัวไม่กระจอกอย่างที่คิดเลย
ครับนาย พรรคพวกผมแจ้งมาว่าอิทธิพลฝั่งครอบครัวมันก็ไม่ธรรมดาฐานะเขาค่อนข้างเศรษฐีพอฟัดพอเหวี่ยงกับคุณวรงค์
มันถึงได้พาไอ้วรงค์กับลลินไปกบดาน แล้วก็ คิดหาทางเอาคืนฉันอยู่
นายจะให้ผมทำไงต่อครับ
พวกมันคิดไม่ไวกว่าฉันหรอก
อะไรนะ ไอ้ปกป้องมันยังไม่ตายเหรอ
ไอ้วรงค์ก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่ ไม่พ้นสุมหัววางแผนหาคนที่ร่วมมือกับฉันแน่
แล้วแบบนี้มันจะสาวมาถึงตัวผมหรือเปล่า
ไม่มีทางหรอก เพราะฉันหลอกใช้ไอ้พิษณุอยู่ หลอกให้มันเป็นเป้า
ถ้างั้นก็แสดงว่า ผมต้องรีบจัดการทางนี้ให้เรียบร้อย
เมียแกฟังแกทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยมันไม่น่ายากสำหรับแกหรอก
ครับ นี่กำลังคุยกันอยู่ใกล้จะเซ็นสัญญาแล้ว
ดี ทำให้มันเซ็นสัญญาให้ได้ ได้สัญญามาแล้วเนี่ย ธุรกิจทั้งหมดของไอ้วรงค์ เละคามือแน่ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เข้าใจไหม
โอเคครับ
ทำอะไรอยู่คะตุล
อ๋อคุยงานไงคะนี่เสร็จพอดีเลย แล้วว่าแต่ว่าคุณ จัดการเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แนทเปลี่ยนใจนะคะไม่เซ็นแล้วดีกว่า
อะไรนะ Mr. Peter hold on Mr. Peter we need to talk.
ตุลคะตุล คุณไม่ต้องตามเขาไปหรอกยังไงอะแนทก็ไม่เซ็น
ทำไมถึงไม่เซ็น ฮะ ผมถามว่าทำไมถึงไม่เซ็นคุณรู้หรือเปล่าว่าเราพลาดโอกาสอะไรไปบ้าง สมองมีหัดใช้มาสินะโง่
เฮ้ย เป็นบ้าอะไรอ่ะ กล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง พอกันที
อีนางบ้า กูไม่ยอมให้ทุกอย่างที่กูอดทนทำมา ต้องมาพังเพราะมึงแน่
จองตั๋วเครื่องบินขากลับให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะกลับคืนนี้เลย ของฉันคนเดียวไม่ต้องถามถึงตุล
นี่คุณเก็บกระเป๋าจะไปไหน ฮะ คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นจนกว่าจะจัดการเรื่องเซ็นสัญญาให้เรียบร้อย
ฉันไม่เซ็น
ทำไมถึงไม่เซ็น ไหนคุณบอกว่าคุณอยากจะพิสูจน์ตัวเองไง
ใช่ ฉันอยากพิสูจน์ตัวเองแต่ไม่ใช่กับไอ้โครงการนี้มันมีอะไรแปลกๆเยอะเต็มไปหมด ฉันไม่เอาทุกอย่างที่คุณพ่อสร้างมาเนี่ยมาเสี่ยงด้วยหรอกนะ คุณพ่อกลับมาจะต้องภูมิใจในตัวฉัน ไม่ใช่มาเสียใจว่าฉันทำลายทุกอย่างของเขา
พ่อคุณเหรอฮะคุณว่าพ่อคุณจะกลับมาเหรอเอาจริงคุณไม่ต้องกลัวนะว่าพ่อคุณจะกลับมาภูมิใจหรือว่าเสียใจในตัวคุณนะเพราะป่านนี้พ่อคุณอาจจะจมอยู่ใต้แม่น้ำไม่ต้องลอยขึ้นมาแล้วก็ได้
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมผมจะพูดไม่ได้ผมพูดเรื่องจริง จนป่านนี้คุณต้องลืมได้แล้วคุณต้องเลิกคิดได้แล้วว่าพ่อคุณยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำตามที่ผมสั่ง คุณกล้าตบผม คุณกล้าตบผมเหรอนะฮะทำไมฮะเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมต้องทำให้มันยากด้วย
ทำไม อยากให้ฉันเซ็นนักหนาเนี่ยมันทำไมเหรออ๋อ คุณได้ผลประโยชน์จากสัญญานี้หรือไง ฉันไม่เซ็น อย่ามาลองดีกับฉัน
ทำให้มันเซ็นสัญญาให้ได้ได้สัญญามาแล้วเนี่ยธุรกิจทั้งหมดของไอ้วรงค์เละคามือแน่ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เข้าใจไหม
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอ